กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องของ aew นะครับวันนี้เนี่ยก็มี Rampage แล้วก็ Dynamite ตามเดิมนะฮะแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยขอบอกไว้ก่อนว่าวันนี้อาจจะเป็นฉบับที่รวบรัดสักนิดนึงนะครับอาจจะไม่ได้ละเอียดเหมือนอย่างที่ผ่านๆมานะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องไปจัดการงานของสัปดาห์มวยปล้ำในวันนี้ต่อนะครับผมยังไงก็ขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้นะครับ Rampage เปิดรายการมาด้วยไบรอัน เดนสันไบรอัน เดนสันบอกว่าผมไม่เคยมีร่างกายที่สมบูรณ์ตลอดการปล้ำในชีวิตผมแต่ชีวิตของผมเนี่ยอยู่บนเวทีมวยปล้ำเท่านั้นและผมจะไม่หยุดปล้ำเดเนียล กราเซียเนี่ยบอกว่าเขาจะมาจบอาชีพของผมแน่นอนว่าสักวันหนึ่งจะต้องมีใครสักคนจบอาชีพของไบรอัน เดนสันคนนี้เพราะฉันจะไม่ก้าวออกไปด้วยตัวเองแน่นอนแต่ว่ามันจะไม่ใช่วันพุธนี้ เดเนียล กราเซียเปิดตัวออกมานะครับแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนายเคยเป็นฮีโร่ของฉันนะพวกแต่ฟังเหมือนฮีโร่ของฉันเนี่ยพร้อมที่จะแพ้และมาพร้อมกับข้อแก้ตัว นายทำแบบนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่านาย retire แล้วก็กลับมานาย retire แล้วก็กลับมามันทำให้ฉันเจ็บปวดและเมื่อนายทำให้ฉันเจ็บปวดเนี่ยฉันก็จะทำให้นายเจ็บปวดเช่นเดียวกันในวันพุธนี้ฉันจะจัดการนายและทำให้อาชีพของนายจบลงเมื่อฉันจบอาชีพของนายเนี่ยนายไม่ต้องเรียกฉันว่า Dragon Slayer ก็ได้แต่นายต้องเรียกฉันว่า Sport Entertainer ที่เทคนิคดีที่สุดในดาวดวงนี้ ไบรอัน เดนสันบอกว่าฉันโอเคกับการที่คนเนี่ยมักจะพูดว่าจะจบอาชีพของฉันเพราะ aew คือสถานที่แห่งความรุนแรงและฉันชอบความรุนแรงมันมาพร้อมกับความเสี่ยงแต่สิ่งที่ทำให้ฉันโมโหก็คือเรื่อง Sport Entertainment ปัญญาอ่อนนั่นนายรู้ไหมตอนที่ฉันตั้งทีม Blackpool Combat Club นายคือคนแรกที่ฉันเลือกด้วยซ้ำเพราะฉันเห็นคุณค่าในตัวนายเด็กอายุ ยี่สิบสอง ปีโชว์เทคนิคที่ยอดเยี่ยมฉันไม่เคยเห็นใครแบบนี้มาหลายปีแล้วเพราะงั้นฉันจะถามนายจากใจจริงวันพุธนี้หลังจากที่ฉันกระทืบหน้านายนายอยากจะเป็น sport entertainer ที่เทคนิคดีที่สุดในดาวดวงนี้หรือนายอยากจะเป็นนักมวยปล้ำที่เทคนิคที่ดีที่สุดในโลกนั่นขึ้นอยู่กับนาย หลังจากนั้นตัดภาพมาคู่แรกนะครับชิงแชมป์แท็กทีมผสมแซมมี่กาวาล่าไทเมโลนะครับเจอกับดันเต้มาตินแล้วก็สกายบูตัวแมตช์โอเคครับมีฝั่งหญิงเป็นฝ่ายปล้ำเป็นหลักทุกคนทางด้านของดันเต้มาตินกับแซมมี่กาวาล่าเนี่ยปล้ำค่อนข้างน้อยแล้วก็มี spot นิดหน่อยเท่านั้นนะครับแต่ว่าตัวแมตช์โดยรวมก็ไม่ได้ถือว่าแย่ตอนจบเนี่ยไทเมโลใส่ไท เค โอ กดนับสามเอาชนะไป ตัดภาพมาคู่สองนะครับพาร์เกอร์บูโดเจอกับซันนี่คิสพาร์เกอร์บูโดเอาชนะไปอย่างง่ายดายตัดภาพมาคู่สามนะครับกันคลับเจอกับแดนเฮาเซนตัวแมตช์ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ทุกคนคือเอาแดนเฮาเซนมายำยาวๆนะฮะแล้วก็ให้อีลิกเนี่ยเข้ามายำแอสบอยแต่ก็พลาดท่าไปตอนสุดท้ายแล้วก็พ่ายแพ้ไปตอนจบเนี่ยโคเทนกันใส่เฟรมแอสเซอร์กดนับสามเอาชนะไปนะครับ ตัดภาพมาที่ Swerve in Our Glory นะครับ ถูกถามเรื่องการท้าชิงแชมป์ของ Private Party ฝั่งของ Swerve in Our Glory เนี่ยก็รับคำท้าไป ตัดภาพมาที่ Zack Clayton นะออกมาท้าชิงแชมป์ เอฟ ที ดับเบิลยู จากฮุกในสัปดาห์หน้าใน Rampage ตัดภาพมาคู่ สี่ นะครับ อารีไดวารีเจอกับ Orange Cassidy ตัวแมตช์โอเคนะครับ คือออกมาค่อนข้างสนุกเลย ช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะเหนื่อยๆเฉยๆไปบ้าง แต่ช่วงท้ายก็ถือว่าสนุกใช้ได้ ตอนจบเนี่ย Orange Cassidy ใส่ Orange Punch กดนับ สาม เอาชนะไป หลังจบแมตช์นะครับ กลุ่มของอารีไดวารีเนี่ยขึ้นมากระทืบ Best Friends สุดท้ายครับซันนี่คิดออกมาช่วย แต่ก็เตะพามา Orange Cassidy ไป แล้วก็รวบกลุ่มกับอารีไดวารี ตัดภาพมาที่ไดนาไมต์วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ วันนี้เนี่ยเปิดรายการมาด้วย ซี เอ็ม Punk ซี เอ็ม Punk บอกว่าพวกนายคนดูเนี่ยทำให้ฉันยิ้มได้เสมอเลย ฉันมีบางอย่างที่สำคัญมากๆที่ฉันจะต้องทำ ฉันอยากจะ rematch เพื่อพวกนายที่นี่คืนนี้ แฮงแมนอดัมเพจ นายอยากจะ rematch ไหม นายสามารถออกมาตอนนี้ได้เลย อย่างที่เห็น นายมันขี้ขลาด cowboy shit นายไม่กล้าออกมาตามเสียงเรียกคนดู เพราะงั้นใครที่เหลือมีปัญหากับฉันเนี่ยก็โผล่หน้าออกมาได้เลย ฉันรู้ว่าจอห์นม็อกซ์ลีย์มีแฟนๆเยอะมาก แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามฉันคือแชมป์ที่ยอดเยี่ยมที่สุด ฉันรู้ว่าจอห์นม็อกลีย์เก่ง แต่เขาดังเป็นอันดับสามจากกลุ่มที่เขาเคยอยู่ และนั่นเหมือนกับว่า นั่นคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในสายอาชีพของเขา เขากับฉันแตกต่างกัน เพราะว่าฉันเนี่ยคือที่หนึ่งเสมอ เขาแค่มาแทนที่ฉันในช่วงที่ฉันเจ็บเท่านั้น ฉันอยากจะเจอกับจอห์นม็อกซ์ลีย์แต่จอห์นไม่อยากจะเจอกับเพื่อนรักของเขาด้วยซ้ำ เพื่อนสนิทที่เขาเคยอยู่บนเวทีด้วยกันสามคน และเพื่อนรักที่เคยอยู่สองคนอย่างเอ็ดดี้คิงสตันที่ฉันไม่เคยอยากจะใช้ห้องแต่งตัวร่วมด้วย ใน All Out จะเป็นการต่อสู้ระหว่างหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสอง ฉันจะเอาชนะมันและกลายเป็นแชมป์ที่แท้จริง จอห์นม็อกซ์ลีย์เปิดตัวออกมานะครับ จอห์นม็อกซ์ลีย์บอกว่า ระวังนะทุกคน ซี เอ็ม Punk จะใช้ pipe bomb อีกแล้ว รู้สึกเหมือนว่าสิ่งเดียวที่ดีที่สุดของนายคือปากนะ นายอยู่ในโลกแห่งความฝันพวก นายเนี่ยนะ the best in the world สิ่งเดียวที่นายทำได้คือทำตัวเป็นเคเรน นายมีไมค์อยู่ในมือและคิดว่านั่นคือพลัง แต่นี่คือโลกแห่งความจริง นั่นก็แค่ไมโครโฟน มันไม่ได้มีความหมายอะไร เข็มขัดแชมป์ไม่ได้มีความหมายอะไร จนกว่าฉันจะเอาชนะนายได้ ฉันคือหัวใจและวิญญาณของสมาคมนี้ ทุกครั้งที่พวกเขาเรียกฉันว่าแชมป์ชั่วคราว มันทำให้ฉันรำคาญชิบหาย ซี เอ็ม Punk บอกว่า ดี นายเป็นหัวใจและวิญญาณของสมาคมนี้ แต่ฉันจะเป็นเงินและทองให้กับสมาคมนี้ จอห์นม็อกซ์ลีย์บอกว่า พวก เราต่างรู้ว่านายมาที่นี่เนี่ยเพราะว่าเงินกำลังจะหมด เพราะงั้นไม่ต้องพูดอีกรอบหนึ่งให้ทุกคนเขารู้หรอก ฉันต่อสู้ด้วยหัวใจและวิญญาณ ฉันต่อสู้ด้วยสปิริต และสปิริตของนายเนี่ยมันหมดลงไปนานแล้ว นายอยากพิสูจน์ว่าฉันพูดผิดไหม เอาเลยมาซัดหน้ากัน ฉันว่านายไม่กล้าทำอะไรหรอก ทั้งสองคนซัดหน้ากันนิดหน่อยนะครับ ก่อนที่จะแยกย้ายกัน ตัดภาพมาที่ Powerhouse Hobbs นะครับ พูดถึง Ricky Starks Powerhouse Hobbs บอกว่า Ricky Starks เนี่ยมันอ่อนแอ มันยอมรับในความพ่ายแพ้ แต่ Powerhouse Hobbs ไม่ใช่คนแบบนั้น ฉันไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ ฉันนี่แหละจะหักคอของ Ricky Starks ทิ้ง รวมทั้ง The Factory ก็จะโดนฉันจัดการด้วยเช่นกัน ตัดภาพมาคู่แรกนะครับ การปล้ำแบบ สอง ในสาม ไบรอัน เดนิสันเจอเดนิเอล กราเซีย ตัวแมตช์ออกมาดีเลยครับ เดือดและเทคนิคดีมากๆ คือนอกจากจะมีใจแล้วอะต้องมีพละกำลังและเทคนิคที่ยอดเยี่ยมด้วย ถือว่าเป็นแมตช์ที่ดีแล้วก็สามารถเข้าถึงได้สำหรับทุกๆคนนะครับ ตอนจบไบรอัน เดนิสันใส่ Rebel Lock เอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์คริสเจริโก้ขึ้นมากระทืบไบรอัน เดนิสันนะฮะ แต่ว่าเดนิเอล กราเซียเนี่ยมาห้ามไว้ก็เลยทะเลาะกับหัวหน้าอย่างคริสเจริโก้ ตัดภาพมาที่โทนี่นีทเปิดตัวออกมานะครับ แต่ว่าจอห์นม็อกซ์ลีย์มากระทืบซะ แล้วก็บอกว่า ซีเอ็มพังฉันรอมานานเกินไปแล้ว นายกลับมาพร้อมกับเข็มขัด แล้วนายออกมาเจอกับฉันที่นี่ตอนนี้เลย ซี เอ็มพังออกมาจิ้มหน้ากับจอห์นม็อกซ์ลีย์อีกรอบหนึ่งก่อนที่จะแยกย้ายกันนะครับ ตัดภาพมาที่คริสเจริโก้พูดถึงเดนิเอลกราเซีย เดนี่ ฉันเข้าใจว่านายเหนื่อย นายอาจจะได้รับการกระแทกที่หัว นายเลยพลาดลงมือกับฉัน เพราะงั้นสัปดาห์หน้าฉันอยากจะคุยกับนายบนเวที เพื่อให้แน่ใจว่านายอยู่ฝั่งไหนกันแน่ ริกกี้สตีมโบ๊ทเข้ามาในฉากนะครับ แล้วก็บอกว่าเจริโก้ นายนี่มันเหมือนเดิมเลยนะ ผมทรงเดิมเสื้อกั๊กโง่ๆแบบเดิม ผิดกับเดนิเอลกราเซียที่ดูดีมีอนาคต ฉันว่าเขาอยู่กับไบรอันเดนิสันเนี่ยจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า เจริโก้บอกว่าฉันไม่เคยชอบหน้านายริกกี้ เพราะฉะนั้นอย่ามาแหย่มกับพวกเรา ไม่งั้นฉันกระทืบนายแน่ ตัดภาพมาคู่สองนะครับ Varsity Blonds เจอกับ Gunn Club Gunn Club เอาชนะไปอย่างง่ายดายนะครับ หลังจบแมตช์เนี่ยบิลลี่กันบอกว่านั่นคือสิ่งที่พวกเราควรจะทำ ฉันภูมิใจกับพวกนาย และพวกนายนี่แหละที่จะสืบทอดความยิ่งใหญ่ต่อจากฉัน สโต๊กลี่แฮทเวย์เปิดตัวออกมานะครับ และแอสบอยก็กระทืบบิลลี่กัน ก่อนที่เดียเคลมจะเปิดตัวออกมาช่วย ตัดภาพมาที่จังเกิลบอยเปิดตัวออกมานะครับ จังเกิลบอยบอกว่าหลายสัปดาห์ก่อนเนี่ยฉันก่อปัญหาจนฉันแทบจะถูกแบนห้ามออกทีวีตลอดชีวิต แต่ฉันไม่สนใจ ฉันจะกระทืบคริสเตียนเคจทุกครั้งที่มีโอกาส ฉันจะใช้ทั้งมือของฉัน เก้าอี้ รถ แต่คริสเตียนเนี่ยกลับกลัวจนไม่กล้าสู้กับฉันด้วยซ้ำ คริสเตียน ฉันจะกระทืบนายไปได้เรื่อยๆ หรือว่าฉันจะให้ตัวเลือกกับนาย นายมาเจอกับฉันใน All Out ถ้านายกล้าพอก็จงรับคำท้าซะ คริสเตียนเคจเปิดตัวออกมานะครับ บอกว่าเดี๋ยวนะ จังเกิลบอย นายท้าฉันใน All Out งั้นเหรอ แน่นอนว่าคำตอบของฉันก็คือไม่ เหตุผลก็คือว่าเราเห็นแล้วว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยลูชาซอรัสลงมือทำร้ายเจ้าหน้าที่ของ aew โดยที่นายควบคุมอะไรไม่ได้ จังเกิลบอย นายเคยเป็นคนที่ฉันภาคภูมิใจ ฉันเป็นคนพานายมาที่นี่ ก่อนหน้านี้นายยังเป็นนักมวยปล้ำขยะอยู่เลยด้วยซ้ำ ตอนนี้นายเองก็ไร้ค่ามากหลังจากที่เสียแชมป์ไป แม้มันจะมีเรื่องต่างๆมากมาย แต่ฉันก็ไม่อยากให้เราสู้กัน ฉันไม่อยากสู้กับนาย ฉันอยากจะแก้ไขมัน ฉันสัญญากับนายตรงนี้เลยว่าฉันจะพานายไปยังจุดสูงสุด และสุดท้ายเนี่ยพวกเราก็คือครอบครัวกัน ฉันรักนาย นายเหมือนกับลูกของฉัน จังเกิลบอย กลับบ้านเถอะ ทั้งสองคนจิ้มหน้ากันนิดหน่อยก่อนที่จะแยกย้ายกันนะครับ ตัดภาพมาที่ Pinnacle นะครับ วอลโลไม่ได้ต้องการให้พวกเรา เอฟ ที อาร์ เนี่ยออกไปช่วย แต่เราไม่สามารถปล่อยให้เขาโดนไอตัวตลกอย่างพวกนายมารุมกระทืบได้ ถ้าพวกนายมีปัญหาเนี่ยก็เข้ามาได้เลย จะแบบเดียวแบบทีมก็แล้วแต่ เพราะจะไม่มีใครมาแตะต้อง Pinnacle ได้ และนายเจลีเทิลถ้านายเก่งอย่างที่นายโม้จริงๆ สัปดาห์หน้ามาเจอกันหน่อย แต่ภาพมาคู่ สาม นะครับไคเรนคิงเจอกับโทนี่สตอร์มตัวแมตช์ออกมาดีครับไคเรนคิงมีลูกเล่นในการปล้ำที่ดีเยี่ยมมีความโดดเด่นที่เห็นได้ชัดนะครับการใส่ท่าต่างๆเนี่ยมีเรื่องราวที่น่าสนใจต่างกับโทนี่สตอร์มที่นึกจะใส่ท่าก็หยิบขึ้นมาใส่เฉยๆนะฮะทำให้ตัวแมตช์เนี่ยออกมามีมิติมากกว่าปกติ ตอนจบเนี่ยโทนี่สตอร์มใส่ jumping ดี ดี ที กดนับ สาม เอาชนะไป ตัดภาพมาคู่ สี่ Trios Tag Team Tournament นะครับดากอนลีลุชอันดาเดอิลอิโดโลเจอกับยังบักและการกลับมาของ kenny omega ตัวแมตช์ยอดเยี่ยมเลยครับคือมันเหมาะกับการเป็น tag team แบบ สาม คนมากๆ คือมันมีการเข้าออกตลอดเวลา ถ้า double team ที่มีก็มากมายนะครับ มีความเป็นทีมสูงมาก ความต่อเนื่องในการปล้ำเนี่ยก็แทบจะไม่มีหยุด เคนนี่เองก็กลับมาทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะ แล้วก็ปล้ำได้อย่างเต็มที่ ถึงแม้ช่วงท้ายเนี่ยจะมีการดูทุลักทุเลไปบ้าง แต่ก็ถือว่าทำได้ดี ตอนจบใน kenny omega ใส่ One Winged Angel กดนับ สาม เอาชนะไปนะครับ หลังจบแมตช์อันดาเดกับลุชเข้ามากระทืบดากอนลี ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ aew Rampage แล้วก็ Dynamite สัปดาห์นี้ ยังไงก็ต้องขออภัยทุกท่านนะฮะที่ไม่มีการสรุปผลแล้วก็การแสดงความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเพราะว่ายังต้องไปทำอย่างอื่นต่อ ยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันไว้อย่างสุภาพ และยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ